สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอครูพัฒน์นะคะ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่เจ็ดนะคะ ตอนนี้เราจะเรียนเรื่องหน่วยป้องกันภัยอันตรายเป็นวันที่สามนะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องวิธีป้องกันอันตรายจากไฟนะคะ จากไฟฟ้าเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นนิทานนะคะ เด็กๆดูนิทานก่อนนะคะ เรื่อง น้องไข่เจียวตอนไม่สัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อมือเปียกนะคะ เด็กๆดูนะคะ
น้องไข่เจียวตอนไม่สัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อมือเปียก เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในชีวิตปัจจุบัน ซึ่งเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการใช้งานได้ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีทั้งดีและโทษ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน และเป็นอุปกรณ์ที่มีความอันตรายสูงมาก เพราะมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน ดังนั้นเราจึงควรที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธี เพื่อความปลอดภัยในชีวิต ผู้ใช้จะต้องระมัดระวังในการใช้งาน และไม่ประมาท โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการต่อสายไฟ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดไฟฟ้าขัดข้อง และมีไฟแรงสูงที่เป็นอันตรายแก่ตัวผู้ใช้งานได้ คุณแม่บอกน้องไข่เจียวเสมอว่า เวลาจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสัมผัสกับเครื่องใช้ไฟฟ้าจะต้องใช้อย่างถูกต้อง และระมัดระวัง ห้ามนำมือที่เปียกน้ำไปสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเด็ดขาด เพราะน้ำเป็นสื่อนำไฟฟ้า หากว่าไฟฟ้าลัดวงจร กระแสไฟจะแล่นผ่านน้ำ ซึ่งเป็นสื่อนำไฟฟ้าเข้าสู่ตัวเรา ทำให้เราถูกไฟฟ้าช็อต ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ถ้าเป็นไปได้ ก่อนที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภท ควรสวมรองเท้าหรือยืนบนพื้นที่เป็นฉนวนกันไฟฟ้าในระหว่างที่ใช้ หรือสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้ง ถ้าต้องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าร่างกายของเราไม่มีส่วนใดที่เปียกน้ำ โดยเฉพาะการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหลังอาบน้ำ จะต้องเช็ดตัวให้แห้ง และไม่ควรใช้อวัยวะอย่างอื่นนอกจากมือเปิดสวิตช์ไฟ เช่น ใช้เท้า ใช้ศอก หรือใช้ขาเปิดสวิตช์ไฟ เพราะเราใช้อวัยวะเหล่านั้นได้ไม่คล่องแคล่ว และมั่นคงเท่ากับการใช้มือ น้องไข่เจียวตั้งใจฟังคำสั่งของคุณแม่ ดังนั้นหลังจากใช้ห้องน้ำและล้างมือแล้วต้องปิดไฟ น้องไข่เจียวก็จะเช็ดมือให้แห้งทุกครั้งก่อนกดสวิตช์ แต่พวกเด็กผู้ชายบางคนที่เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเอามือเช็ดเสื้อ เช็ดกางเกง ยังไม่ทันแห้งก็กดสวิตช์ ทำให้บางคนเคยโดนไฟช็อตจนมือดำ โชคดีที่ไม่เป็นอันตรายและไม่เป็นแผลลึก แต่ก็ต้องเจ็บตัวเพราะความประมาทของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้อง และระมัดระวังเพื่อไม่ให้เป็นอันตราย ไม่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นจะเป็นอุปกรณ์ที่มีสายไฟ หรือเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ต้องใช้สายไฟ เช่น มือถือ เกมพกพาต่างๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะลัดวงจรและช็อตเราได้เหมือนกัน
โอเค เป็นไงบ้างคะ
น้องไข่
เห็นไหมคะ เวลาเราจะ ปิดไฟหรือใช้เครื่องไฟฟ้าตัวเราจะต้องไม่เปียกนะคะอ่ะนี้เรามาดูอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้าก็จะมีการไฟฟ้าดูดเห็นไหมคะ ถ้าตัวเราเปียกหรือไฟฟ้าสายไฟชำรุด ถ้าเราไปจับมันแล้วไปเสียบมันก็จะทำให้เกิดไฟดูดได้ แล้วก็ไฟฟ้าลัดวงจร อันนี้คือจะเป็น เป็นสายไฟนะคะ สายไฟที่ชำรุดแล้วเวลาเสียบไปกระแสไฟฟ้ามันก็จะหลุดออกมาทำให้ลัดวงจรได้ อันตรายที่เกิดจากไฟฟ้าอีกอันนึงก็คือ เมื่อไฟฟ้าลัดวงจรแล้วจะทำให้ไฟไหม้บ้านได้นะคะ อันนี้อันตรายมาก อันนี้เรามาดูวิธีการป้องกันอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้า อันแรกเลยก็คืออะไรคะดูสิ ตัวเปียกไม่ควรปิดสวิตช์ไฟไฟไหมคะแล้วก็ไม่เล่นของเล่น ไม่เล่นเครื่องเล่นไฟฟ้า อันนี้อันตรายมาก ไม่เล่นว่าวใกล้สายไฟ ถ้าเราถ้าว่าวมันไปพันสายไฟแล้วเป็นไฟฟ้าแรงสูง แรงสูงมันจะทำให้กระแสไฟฟ้ามาถึงตัวเราได้นะคะอันนี้ห้ามเล่นเลย อันนี้เรามาดูบัตรคำนะคะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนอ่านคำว่าไฟฟ้า นะคะ อ่านอีกรอบนะคะ ไฟฟ้า อันนี้เรามาดูใบงานนะคะ ลูกใบงาน สัปดาห์ที่เจ็ดของเรา อันนี้ให้นักเรียนวงกลมรอบตัวเลขที่มีจำนวนตรงกับภาพ อันนี้นะคะ นักเรียนดูสิคะเปลือกหอยมีกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช่ไหมคะ เก้า นักเรียนก็ทำไมคะ ไปวงกลม ไปวงกลมเลขอะไรคะ เลขเก้าเลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่คุณครูยกตัวอย่างนะคะอันนี้เด็กๆสามารถทำได้นะคะถ้าใครไม่สามารถปริ้นได้นักเรียนก็ทำในสมุดก็ได้นะลูกคือวาด วาดภาพแล้วก็เขียนตัวเลขในสมุดนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาดูหนังสือแบบฝึกหัดเล่มที่สองนะคะจากเสริมประสบการณ์เล่มที่สองอันนี้เราจะมา มาย้อนทวนกับเกี่ยวกับเรื่องอาหารแต่นี้จะเป็นเรื่องผักมันก็อยู่ในอาหารหลักห้าหมู่ที่เราเรียนไปแล้วนะคะให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกในวงรีใต้ภาพที่สัมพันธ์กับการนำ การนำส่วนต่างๆของผักไปปรุงอันแรกผลคำว่าผล คำว่าผลอยู่ไหน อะไรเป็นผลคะ อันนี้คะน้า แครอท มะเขือเทศ อันที่เป็นผลก็คือมะเขือเทศนักเรียนก็ ทำเครื่องหมายถูก อันที่สองใบ คำว่าใบอะไรเป็นใบ ตำลึงใช่ไหมคะอ่านี่เป็นใบนักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกหัว อ่าข้อสุดท้ายนี่นะคะหัวคืออะไรคำว่าหัวผักกาดกะหล่ำดอก แครอท อะไรที่ใช้คำว่าหัวนะคะลองไปนั่นนะคะคุณครูให้นักเรียนทำเองนะสักข้อนี้อ่าต่อไป ดูหน้าต่อไป ให้นักเรียนจับคู่ภาพตัวเลขตามลำดับขั้นตอนการนำผักมาทำ อาหาร อันแรกเลยคืออะไรนักเรียนดูซิ อันแรกเลย อันแรกเราเรียก ขั้นตอนที่หนึ่งก่อนจะได้มาเราก็ต้องไปซื้อผักใช่ไหมคะเราก็จะไปซื้อผักแล้วก็โยงมานี่เลยนะคะพอซื้อผักมาเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ เราก็นำผักมาล้างเป็นอันดับที่สอง พอเสร็จแล้วล้างผักแล้วเอาไปให้คุณแม่ทำอะไรทำกับข้าวใช่ไหมคะเอาไปปรุงให้สุกก็จะเป็นอันดับที่สาม เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็อันดับที่สี่ก็คือนำมารับประทานได้อันนี้นะคะ นักเรียนทำตามนี้นะคะลูก อ่ะต่อไปมีไหมจบแล้วอ่ะอันนี้คุณครูก็มีแค่นี้นะคะสำหรับ วันนี้และนักเรียนเด็กๆอย่าลืมไปอ่านหนังสือทบทวนนะลูกบทที่หนึ่งถึงบทที่ห้า นักเรียนอ่านทุกวันเลยอ่านวันละบทก็ได้ จะได้อ่านหนังสือเก่งๆนะคะโอเคค่ะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน